สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เรื่องการโน้มน้าวใจนะครับ มาจากคลิปของคุณอเล็กซ์ฮอร์โมซีคือเขาเสนอวิธีสร้างความน่าเชื่อถือแบบที่อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย คือให้ยอมรับจุดอ่อนไปเลยก่อน
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่เรียกว่า damaging admission ก็คือการยอมรับในข้อด้อยหรือข้อเสียของเราก่อน
อ๋อ damaging admission หลักการก็คือพูดถึงเรื่องลบๆ ข้อบกพร่อง อุปสรรคอะไรพวกนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วค่อยตามด้วยคำว่า แต่ เพื่อพลิกไปเน้นข้อดี หรือผลลัพธ์ที่เราอยากให้คนฟังเขาสนใจจริง
เออ น่าสนใจนะ แล้วมันทำงานยังไง ทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะครับ
ๆ มันเหมือนเป็นหลักจิตวิทยานะคะคำว่าแต่เนี่ยมันมีพลังเหมือนแบบว่า ล้างสิ่งที่พูดไปก่อนหน้า แล้วไปขยายความสำคัญของสิ่งที่ตามมาแทน
อ๋อ เหมือนกับว่า พอยอมรับข้อเสียปุ๊บ คนฟังก็รู้สึก เออ จริงใจดี ไม่ปิดบัง แล้วพอเราพูดข้อดีทีหลัง มันเลยดูมีน้ำหนักขึ้น น่าเชื่อถือขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะในวงการธุรกิจนะคะ อย่างการขายแบบ B2B ที่ธุรกิจคุยกับธุรกิจด้วยกัน ความไว้วางใจเนี่ยเป็นหัวใจเลยค่ะ เทคนิคนี้มันช่วยสร้างตรงนั้นได้เร็วขึ้น
เพราะมันดูโปร่งใสตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ ลดกำแพงในใจไปได้เยอะเลย
ในคลิปเขามีตัวอย่างชัดๆเลยนะ แทนที่จะพูดว่าคุณจะได้เงินเยอะมากนะ แต่ต้องทำงานหนักมากฮอร์โมซี่เขาบอกให้สลับเป็น คุณต้องทำงานหนักมากแน่ๆ ต้องดูวิดีโอเป็นร้อยๆชั่วโมง ใช้เวลาวันละ 5 ชั่วโมงลงมือทำแต่คุณจะทำเงินได้มากกว่าที่เคยทำมาทั้งชีวิต
โห ต่างกันเลยนะคะ
ใช่ พอเรียงแบบหลังนี่มันฟังดูแบบว่าทรงพลังกว่าเยอะเลย
เหมือนเตรียมใจรับความจริงก่อน แล้วค่อยเห็นรางวัลใหญ่ มันดูสมเหตุสมผลกว่า
ไม่ใช่แค่เรื่องงาน เรื่องส่วนตัวก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้บทเลยค่ะ อย่างในคลิปก็มีพูดถึงเรื่องส่วนตัว เช่นยอมรับไปเลยว่า ฉันอาจจะอารมณ์ร้อนนะ เวลาก็ไม่ค่อยมีให้หรอก แต่เราค่อยพูดข้อดีจริง ๆ ของเรา
ยิ่งกล้ายอมรับด้านลบเท่าไหร่ ด้านบวกที่ตามมาก็ยิ่งดูจริง ดูมีพลังมากขึ้นเท่านั้น
จริงค่ะ แล้วเราก็เห็นเรื่องแบบนี้ในชีวิตประจำวันเยอะนะคะ ลองนึกถึงรีวิวสินค้าออนไลน์ต่าง
อ๋อ ใช่ใช่พวกจิมลอนช์ที่ฮอร์มูซี่พูดถึง มีทั้ง 1 ดาว 5 ดาวปนกัน
ๆ นั่นล่ะค่ะ หรือร้านใน Amazon ที่ได้สัก 4.7 ดาว จากคนรีวิวเป็นพันๆ อาจจะดูน่าเชื่อถือกว่าร้าน 5 ดาวเต็ม แต่มีแค่ 10 รีวิวก็ได้นะ
จริงด้วยฮะ เพราะมันดูจริงกว่า มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ
การมีรีวิวแย่ๆ ปนอยู่บ้างเนี่ยแหละค่ะ คือ damaging admissions ในตัวมันเองที่ทำให้รีวิวดีๆ มันดูน่าเชื่อถือ
มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่แบบคลาสสิกคลาสสิกเลย
มีค่ะ ดังมากด้วย โฆษณายาไวอากราสมัยก่อนจำได้ไหมคะ
อ๋อ อ ที่มีคำเตือนตอนท้าย
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าหากอวัยวะเพศแข็งตัวนานเกิน 4 ชั่วโมงให้ปรึกษาแพทย์ จริง ๆ มันคือคำเตือนเรื่องความปลอดภัยนะคะ แต่ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ย มันกลับไปตอกย้ำว่า ยาตัวนี้มันต้องได้ผลดีมากๆ แน่ ๆ เลยในใจคนฟัง
โอ้โห ลึกซึ้งนะเนี่ย แสดงว่าเทคนิคนี้มันไม่ใช่การโกหกเลย แต่เป็นการเลือกเปิดเผยความจริงที่เป็นข้อด้อย ที่คนอื่นอาจจะรู้อยู่แล้ว หรือไปเจอที่หลังอยู่ดี
ถูกค่ะ แต่เราชิงพูดก่อนอย่างมีกลยุทธ์
เพื่อให้สิ่งที่เราอยากเน้นจริง ๆ มันเด่นขึ้น น่าเชื่อถือขึ้น
เป็นการใช้ความซื่อสัตย์ให้เป็นประโยชน์ว่างั้นเถอะค่ะ
สรุปแล้วเทคนิคการยอมรับข้อเสียก่อน แล้วตามด้วยแต่กับข้อดีนี่ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากจริง ๆ ในการสร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ มันทำงานกับจิตวิทยาคนฟังโดยตรงเลย ลดแรงต้าน ทำให้ข้อความหลักของเรามีน้ำหนัก น่าเชื่อถือขึ้นเยอะ แม้ตอนแรกอาจจะรู้สึก ขัดขัดที่ต้องพูดข้อเสียตัวเองก่อน แต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ นอกจากเรื่องขายของเรื่องการตลาดแล้วเนี่ย เราจะเอาหลักการยอมรับข้อเสียก่อน ค่อยตามด้วยข้อดีนี้ ไปปรับใช้ในการสื่อสารเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง
อืม น่าสนใจค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ การเสนอไอเดีย หรือแม้แต่การคุยกันทั่วไป การใช้ความจริงใจแบบมีกลยุทธ์แบบนี้ จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในปฏิสัมพันธ์ของเราได้มากน้อยแค่ไหน ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ